ก็หัวหน้ากลุ่มบริหารวิชาการครูสุภัสสรซึ่งอยู่คอมพิวเตอร์นะคะ เป็นคนดูแล ในส่วนของเรื่องเอกสารการประเมินต่างๆนะคะ ก็อยากจะให้แล้วก็ทางฝ่ายบุคคล ฝ่ายการเงินฝ่ายกิจการนะคะ หนูอยู่กับครูพี่เลี้ยงคนไหนก็ขอให้ช่วยดูแล ในงานในส่วนที่ครูพี่เลี้ยงเขาทำเช่นงานระบบดูแล งานพิเศษอะไรเงี้ยก็ให้ศึกษาตามของครูพี่เลี้ยงได้เลย เพราะว่าการจัดเวลามาลงส่วนกลางเนี่ยมันก็คือ เหมือนค่อนข้างจะติดกัน เคยลองแล้วว่าจะจัดมาลงกลุ่มบริกลุ่มบริหารตรงนู้นตรงนี้แล้วมันติดนะคะ ก็ตอนนี้วิธีการแก้ปัญหาง่ายๆก็คือให้ศึกษางานพิเศษจากครูพี่เลี้ยงครูพี่ครูพี่เลี้ยงเนี่ยอยู่งานพิเศษอะไร ลูกก็ขอช่วยทำได้ นะ แล้วก็มีน้ำใจ นะคะแล้วปฏิบัติตนที่เขาเรียกว่าตามจรรยาบรรณของครูเนาะอะไรที่ไม่เหมาะสมก็อย่าทำลูกเพราะเรามาวิชาชีพครูแล้วนะคะสำหรับรองก็มีเรื่องที่จะฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอเชิญรองอ่าฝ่ายทั่วไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยว งานครูที่ปรึกษาก็ ให้ดำเนินการตามที่ท่านรองให้แนวทางไปก็คือให้น้องๆช่วยดูตามช่วยเหลืองานคุณคุณครูพี่เลี้ยงเรียนรู้งานจากคุณครูพี่เลี้ยง ค่ะใน ในปีการศึกษานี้นโยบายที่ผ่านมาก็จะเป็นในเรื่องของ สถานศึกษาปลอดภัยนะคะเนี่ยตรงนี้สำคัญนะคะหนูก็ดูการปฏิบัติของ ครูพี่เลี้ยงช่วยช่วยเหลืองานหนูก็จะได้เรียนรู้งานในส่วนนี้ค่ะสำหรับ พี่ก็มีแค่นี้ค่ะ
อยู่ที่น้องๆทุกคนเนี่ยอาจจะต้อง ได้ศึกษาในส่วนของเรื่องจะเป็นเอกสารเกี่ยวกับวันที่นักเรียนมามอบตัว แล้วก็ค่าพวกค่าเบิกค่าเครื่องแบบนักเรียนค่าอุปกรณ์การเรียน ซึ่งจะอยู่ในส่วนของระบบดูแล แต่มันจะเกี่ยวพันอย่างที่บอกอะค่ะของเราจะเกี่ยวพันทั้งสี่ฝ่ายในการทำงาน เพราะฉะนั้นก็เราอาจจะต้องไปศึกษาในการตรวจใบเสร็จต่างๆ คุณครูที่ปรึกษาเขาจะให้พวกหนูช่วยดูว่าเด็กนักเรียนส่งใบเสร็จมาเนี่ยถูกต้องไหมตามรายละเอียดอย่างเงี้ยเบิกได้ไหมหนูก็พยายามศึกษาเรื่องนี้ไว้ ส่วนเรื่องต่อมาก็จะเป็น เรื่องของอาจจะให้ เราสังเกตพฤติกรรมเด็กเพื่อให้อาจจะต้องดูทุน เราอาจจะใกล้ชิดเด็กมากกว่า เพราะว่าด้วยวัยอะไรเงี้ยค่ะ เด็กอาจจะมาปรึกษาบอกว่าหนูอาจจะเห็นว่าเด็กคนนี้ขาดแคลนอะไรอะไรเงี้ย เราก็สามารถคุยกับพี่เลี้ยงหนูได้ เพราะพี่เลี้ยงของเราทุกคนเนี่ยก็เป็นที่ปรึกษาถูกต้องไหมคะ เราอาจจะด้วยช่วยร่วมมือกันเพื่อให้ดูทุนการศึกษาให้เด็กหรือก็แนะแนวทางอะไรประมาณนี้ที่จะเกี่ยวกับในส่วนของงบประมาณนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยเนาะค่ะ
ของของรองบุคคลค่ะ
ก็ในส่วนของบุคคลนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ที่ลงเวลาปฏิบัติงาน ก็ตอนนี้เรารู้แล้วนะว่าเราลงเวลาที่ไหน ใช่ไหมคะ ก็จะไปเซ็นชื่อที่ห้องบุคคล ทีนี้พี่ฝากเรื่องของการเซ็นชื่อ อยากให้อ่าเซ็นเป็นลำดับกัน อย่าเขียนเวลาเท่ากัน เพราะว่ามันจะมีหลาย ๆ รุ่นที่อย่างสมมติเรามาเจ็ดโมงครึ่ง เราก็จะลงเจ็ดโมงครึ่งเหมือนกันทุกคน กลับพร้อมกันทุกคน เพราะฉะนั้นเราเรามาเท่าไหร่ให้ลงตามจริง แล้วก็ลงไล่ลำดับกันลงมา อันนี้คือเรื่องของการลงเวลา ส่วนเรื่องที่เกี่ยวพันกับเราโดยตรงก็คือเรื่องของอ่าการแต่งกาย การแต่งกายของเราเนี่ยตอนนี้เราเป็นนักศึกษาฝึกสอน เพราะฉะนั้นก็อยากให้ใส่ชุดนักศึกษาฝึกสอน เราจะไม่มีชุดเหมือนคุณครูเขา คุณครูจะมีชุดในแต่ละวันที่ไม่เหมือนกัน มีชุดเครื่องแบบข้าราชการ มีชุดวอร์ม มีชุดลูกเสือ มีชุดสโหนเงี้ย แต่เราอ่ะจะต้องใส่ชุดนักศึกษาทุกวัน ยกเว้นว่าบางกิจกรรมโรงเรียนอาจจะนัดหมายหรือว่าครูพี่เลี้ยงอาจจะนัดหมายว่าอ่าวันนี้อาจจะให้น้องใส่ชุดวอร์มเพื่อที่จะไปทำกิจกรรม อันนี้ก็ขอให้เป็นครั้งคราวไปนะคะ ก็จะไม่ได้ใส่ตลอด แล้วก็เรื่องของการมาปฏิบัติงาน จะเห็นว่าคุณครูเราเนี่ยมาถึงโรงเรียนเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือก่อนเจ็ดโมงครึ่งทำไมเราต้องมาเช้า เพราะว่าเด็กๆอ่ะมาถึงโรงเรียนหกโมงเนี่ยเขามากันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามาช้าเราจะไม่ได้เห็นหลายๆอย่างที่เด็กๆเขาเขาดำเนินชีวิตกันเมื่อเข้าสู่รั้วโรงเรียน ก็อยากให้เราได้เรียนรู้ไปด้วยว่าเออเวลาเด็กเขามาเขาทำอะไรกัน หรือบางครั้งมันจะมีเหตุอะไรที่เป็นความเสี่ยงเนี่ยเราสามารถช่วยป้องกันกันได้ ช่วยดูแลได้ในส่วนที่เราเป็นครูครูประจำชั้นร่วมกับครูพี่เลี้ยงอย่างเงี้ยค่ะ เราจะได้ช่วยกันดูแลเด็ก ก็ไม่อยากให้ไม่อยากให้น้องเดินเข้ามาสาย เพราะว่าสองวันที่ผ่านมาพี่ก็สังเกตเห็นว่ามีมีน้องๆหลายคนที่อ่าเรียกว่าเกือบจะสายอะเนาะ คือบางทีมันเกือบจะเด็กจะเข้าแถวแล้วเงี้ยเราเพิ่งมา ก็อยากให้ปรับตัว แล้วก็อย่าลืมว่าตอนนี้เรากำลังฝึกความเป็นครู เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันกำลังจะเป็นครู อยากให้เรา เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็ก ทั้งเรื่องการแต่งกาย เรื่องทรงผม ทุกอย่างอะค่ะ อย่าลืมว่าความเป็นครูมันเป็นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าเราคิดว่าเราจะเป็นครู เราต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้เขาได้ ก็ฝากไว้เท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้ขอเพิ่มเติม